Good morning เช้านี้ ต้มยำปลาทูนึ่ง นี่ขอย้ำว่าปลาทูนึ่ง กินคนเดียว ใส่ตัวเดียวพอ ตัวนี้ก็20กว่าบาทแล้วนะ เข่งละ45เนี่ย เครื่องต้มยำใส่ต้มไปก่อนตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง ข่า ถามว่าทำไมน้ำแดงแดง เพราะเราใส่พริกป่น หลังจากที่เครื่องต้มออกรสออกชาติแล้วก็ปลาทูลงไปแหวกว่ายได้เลย นี่ ต้มยำปลาทูนึ่ง รสชาติจะต่าง จากต้มยำปลาทูสด เพราะปลาทูนึ่งจะมีความนัวอยู่ ไหน โอ้ย โอเค จบ